จะเอาชนะให้ได้ด้วยการชุมนุม ปี52เรามากันเป็นแสนต้องชนะไม่ชนะไม่กลับโดนก็ไปทีหนึ่ง เอ้ามาใหม่เที่ยวนี้ตอนนั้นบอกว่ามากัน300,000ไม่ชนะเที่ยวนี้มาเป็นล้าน พอมาเป็นล้านครับ เที่ยวนี้พี่น้องครับ ไม่ใช่บุกบ้านป๋าเปรมไม่ใช่ล้อมทำเนียบ ยึดราชดำเนินยึดราชประสงค์กะว่าต้องชนะเผด็จศึกให้ได้เที่ยวนี้โอ้โห ต่อยไม่ดูตามาตาเรือคิดจะกลืนเพื่อนให้เจอก็รถหุ้มเกราะติดคอครับ <laughs> เรียบร้อย นี่มันบทเรียนนะไอ้ที่พูดนี้ไม่ใช่ซ้ำเติมพวกเราเป็นบทเรียน เป็นบทเรียนนะอย่าใจร้อนนี่สู้กันมา 2-3 ปีเนี่ยไอ้นี่พอเจอนะอาจารย์เราจะชนะเมื่อไหร่ปีหน้าชนะไหมพัดโธผมสู้มาตั้ง38 ปี ผมยังไม่บ่นเลยอะสู้มาตั้งแต่อายุ31นี่มัน68แล้วอะ เอาแล้วอาจารย์สู้จนอายุเท่าไหร่อะกู90ก็ยังเอาอะ กูสู้นั่นแหละเอาแต่งานอาจารย์ ก็หมดจะสู้จนไม่มีควันเหลือในปากอะว่าไม่มีควันกูไม่เป็นไรกูก็คลดกับเหงือกเว้ย อย่างน้อยกูตายหลังป๋าเปรมกัน ตายหลังหลายคนแหละเพราะ68ไอ้เขา80 90กันแล้วทั้งนั้นน่ะสู้กับคนแก่ใครมาทนได้มากกว่ากันนะครับ อย่าใจร้อนดิ ในเมื่อเรานี่เราเป็นฝ่ายรุกนี่ นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดครับพี่น้องทหารพี่น้องตำรวจผมกลัวนะประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอย ซ้ำรอยที่ผมเล่าตอนต้นว่าสมัยก่อนเราแบ่งเป็นซ้ายเป็นฝา ฝ่ายซ้ายพรรคคอมมิวนิสต์ฝ่ายขวาก็รัฐบาลทุนนิยมต่างๆเรารบกัน27 ปีนะครับพี่น้อง ความคิดต่างเรื่องซ้ายกับขวาครับ27 ปีครับ จาก 7 สิงหาคม 2508 เสียงปืนนัดแรกแตกที่บ้านนาบัวเรนูนคร จังหวัดนครพนม หลังจากนั้นสงครามลุกลามครับไปหลายสิบจังหวัด 27 ปีจนกระทั่งปืนกระบอกสุดท้ายวางลงที่หน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเดือนเมษายน 2535 ตอนนั้นผมอยู่ในคุกติดคุกในฐานะทูตสันติภาพครับ ติดคุกอยู่ครับตอนนั้น จบ สงครามซ้ายกับขวาจบ รู้ไหมว่าเราตายกันเท่าไหร่ เราตายกันเป็นหมื่นครับพี่น้อง มีอนุสรณ์สถานอีสานใต้อีสานเหนือภาคเหนือภาคใต้ เฉพาะเขตที่ผมอยู่ บ้านช่องช้างครับ อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีตรงนั้น500ชีวิต พัทลุงตำนานถังแดง 3,000 ชีวิต แล้วอนุสาวรีย์ทหารตำรวจและพลเรือนอีกเท่าไหร่ล่ะครับพี่น้อง และถามว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ย คนไทยทั้งนั้น ถึงขนาดมีครอบครัวหนึ่งที่อเนจอนาถ น่าเวทนา นะครับ พ่อ มียศพันโท เป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรีถูกล้อมจับ โดยนายเผ่าศรียานนท์ยุคจอมพลป.พิบูลสงคราม ล้อมสภาผู้แทนราษฎรจับหลุดรอดไปได้ หนีเข้าไปอยู่ในป่าไปอยู่กับพรรคคอมมิวนิสต์ อยู่จนกระทั่งว่า เสียชีวิต นะเมื่อชราไปเสียชีวิตในประเทศจีนตำแหน่งนะครับสูงสุดของพันโทท่านนี้คือผู้บัญชาการทหารสูงสุดกองทัพปลดแอกประชาชนสังกัดพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย พันโทผู้นี้คือ พันโทพโยมจุลานนท์ชื่อในป่าสหายคำตัน ส่วนลูกชายที่พลัดพรากกันตั้งแต่เล็ก อำมาตย์เอาไปเลี้ยง ส่งเสียให้เรียนเรียนจบโรงเรียนนายร้อยจปร ติดยศขึ้นตามลำดับ สุดท้ายเป็นถึงพลเอกตำแหน่งผู้บัญชาการฐานบกผู้บัญชาการฐานสูงสุดเป็นนายกรัฐมนตรีและวันนี้เป็นองคมนตรีครับพี่น้อง คือ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ นี่ในยุคซ้ายกับขวาพ่อกับลูกอยู่คนละฝ่ายพ่อเป็นผู้บัญชาการฐานสุดฝ่ายซ้าย ลูกเป็นผู้บัญชาการฐานสุดฝ่ายขวามันอเนจไหม ที่พ่อกับลูกถ้ามันยุคเดียวกันต้องบัญชาการลูกน้องให้ฆ่ากันนะพี่น้องครับ นั่นคืออดีตที่ผ่านมา นั่นคือครอบครัวหนึ่งแต่ถามว่าวันนี้เนี่ยมันยิ่งกว่ายุคซ้ายกับขวา เพราะแดงกับเหลืองวันนี้มันจำนวนมากเหลืองคือตัวแทนของฝ่ายอำนาจดั้งเดิมอนุรักษ์นิยม เหลืองเป็นฝ่ายเทวดา นะครับ ในขณะที่แดงเป็นฝ่ายประชาชน วันนี้ในแต่ละครอบครัวหลายร้อยหลายพันครอบครัวแม่เป็นเหลืองพ่อเป็นแดงแม่เป็นแดงพ่อเป็นเหลือง แล้วถ้ามันแบ่งยิงกันเป็นศัตรูกันเหมือนกับยุคซ้ายกับขวาและไม่คว้าอีโต้ในครัวควันกันระหว่างผัวกับเมียหรือครับ แล้วมันไม่หนักกว่าเลยครับ ไอ้นั่นเราตายเป็นหมื่นแต่วันนี้เนี่ยถ้ามันเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมาอีก ระหว่างเหลืองกับแดงระหว่างเก่ากับใหม่ มันจะตายกันเป็นล้านนะครับนี่คือสิ่งที่ผมเป็นห่วง และนี่แหละที่ทำให้ผมเนี่ยครับอยู่กับบ้านไม่ได้ เพราะคนที่มีประสบการณ์ยาวนานถึง38 ปี และที่กล้าจะออกมาอย่างนี้ มันหายากคนที่กล้ามีแต่เขาไม่มีประสบการณ์ แค่พูดเฉียดฉิวนิดเดียวก็ต้องหนีแล้ว อย่างทอมดันดีครับพูดทีเดียวอะ ไปแล้วอะ ถ้าพูดผมนี่เฉียวแล้วเฉียวอีกตั้งเท่าไหร่อะ เพราะอะไรเพราะต้นทุนมันสูง ผมต้นทุนมันสูง มันจะจับผมเข้าคุกผมก็ไม่กลัวคุกแต่มันจะข่าวดังไปทั่วโลก แล้วทีนี้ไอ้รถแมพของผมคนมันก็จะได้รู้มันอุตส่าห์ทีวีก็ไม่เชิญผมหนังสือพิมพ์ก็ไม่สัมภาษณ์ข่าวก็ไม่ทำกับผมอ่ะ เขาต้องการปิดไม่ให้มีบทบาทแต่มันปิดผมไม่อยู่มึงปิดกูหนังสือพิมพ์มึงปิดกูทีวีกูเดินพบชาวบ้านว่ะคิวไม่ว่าง มึงปิดยังไงก็ไม่อยู่เนี่ยอย่างเนี้ยจำนวนเป็นพันอย่างเงี้ยแล้วมึงปิดอยู่เหรอไม่ทำข่าวไม่เป็นไรสื่อไม่ทำข่าวไม่เป็นไรได้พูดทีคนควังเป็นพันอย่างเงี้ย แล้วก็ยังผ่านไปครับ ลงแผ่นอีกแล้วก็ลงอินเทอร์เน็ตไปทั่วโลกอีกพี่น้องโอ้โห ครับสบายมาก ปิดกูไม่อยู่หรอก ดังนั้นผมต้องมาอาศัยประสบการณ์และความเจ็บปวดของตัวเอง ผมเป็นครอบครัวที่เจ็บปวดเหมือนกับครอบครัวของน้องนี่แหละครับ ผมต้องหนีเข้าป่าอย่างทุลักทุเลโดยไม่ได้ร่ำลาลูกเมียและพี่น้อง อยู่ในป่าพ่อแม่ตายไม่ได้เผา เมียหายตั้งแต่เข้าป่า เมียหายฮะไอ้ที่ออกเอเชียอัปเดตเมื่อวานเนี่ยเมียคนใหม่ไม่ใช่เมียคนเก่า <laughs> เมื่อวานนะก็ไปถ่ายแล้วเนี่ยไม่รู้จะหายอีกหรือเปล่า คนใหม่ฮะ ลูกก็แตกกระสานซ่านเซนครับ อยู่ในคุกลูกคนหนึ่งถูกไฟฟ้าดูดตายตู้โทรศัพท์สาธารณะที่บางกะปิปี 2526 นั่นครับข่าวลงตอนนั้นครับแต่หนังสือพิมพ์ไม่รู้ว่าลูกของผม ดังนั้นไอ้ความเจ็บปวดของเรานี่มันเป็นบทเรียนที่เราจะต้องมาถ่ายทอดให้ทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายพี่น้องทหารตำรวจและฝ่ายประชาชนได้เป็นบทเรียน ว่าเราต้องช่วยกันทำอย่างไรอย่าให้สงครามกลางเมืองมันเกิดเหมือนอดีตที่ผ่านมาอย่าให้ต้องมีครอบครัวที่ต้องสูญเสียพ่อแม่ลูกเมีย ซึ่งมันจะสูญเสียมากกว่าแล้ววันนี้พี่น้องรู้หรือเปล่าประเทศไทยผมอ่านหนังสือพิมพ์เมื่อวาน ถูกจัดอยู่ในอันดับ7ของประเทศที่เสี่ยงอันตรายมากอันดับ7ในประเทศทั่วโลก196ประเทศเราอันดับ7นะครับ เป็นประเทศที่มีอัตราเสี่ยงสูงอันดับ7และเป็นประเทศที่กำลังถูกเฝ้าจับตามองว่ากำลังจะเดินไปสู่รัฐที่ล้มเหลว คำว่ารัฐที่ล้มเหลวนั่นก็คือเป็นรัฐที่รัฐบาลบริหารประเทศไม่ได้เหมือนประเทศโซมาเลียในปัจจุบันหรือเหมือนกับประเทศเขมรเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว นั่นคือรัฐที่ล้มเหลวรัฐบาลบริหารประเทศไม่ได้แบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าทำสงครามฆ่าฟันกันโซมาเลียฆ่ากันเป็น 10-20 ปีแล้วเหมือนกับ3จังหวัดภาคใต้ของเราซึ่งเล็กนิดเดียวประชากร 1,700,000 คนนะรัฐบาลทุ่มกำลังไป 70,000 งบประมาณเป็นแสนล้านยังแก้ไม่ได้นั่นกำลังจะกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลว และถ้าหากมันเป็นทั้งประเทศนะครับพี่น้องเหมือน3จังหวัดภาคใต้และมันจะหนักกว่า เพราะ3จังหวัดภาคใต้มุสลิมเขาเป็นชนส่วนน้อยแค่นั้นเองแต่วันนี้เสื้อแดง